สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้พบหนุ่มบ้านนากันอีกแล้วครับวันนี้ก็เช่นเคยก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ หกถึงแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองครับสำหรับวันนี้เพื่อเป็นการตัดสินใจของพี่น้องที่จะได้ขายยางพาราว่าราคาวันนี้เป็นอย่างไรนั่นเองครับส่วนสาเหตุที่จะทำให้ราคายางดีหรือไม่ดีนั้นก็จะขึ้นอยู่กับ ดังต่อไปนี้เลยนะครับก็คือ หนึ่ง ก็คือสภาพอากาศ สอง ก็คือการใช้ยาง สาม ก็คือเศรษฐกิจโลก สี่ ก็คืออัตราการแลกเปลี่ยน ห้า ก็คือราคาน้ำมันโลก หก ก็คือการเก็งกำไรนั่นเองครับและสุดท้ายก็คือข่าวสารต่างๆที่จะออกมานั่นเองครับก่อนไปฟังก็ช่วยกดและติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับอันดับแรกเรามาดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงาน เจ็ดสิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์วันนี้ดีขึ้นปรับบวกเพิ่มขึ้นหนึ่งบาทราคาท้องถิ่น หกสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์ยางแผ่นดิบคุณภาพดีวันนี้ เจ็ดสิบสองบาทหกสิบสองสตางค์ไม่ค่อยดีปรับตัวลดลงเล็กน้อย ยี่สิบเก้า สตางค์ราคาท้องถิ่น หกสิบเก้าบาทหกสิบสองสตางค์ยางแผ่นรมควันชั้นสามไม่อัดก้อน เจ็ดสิบหกบาทเจ็ดสิบเอ็ดสตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา หกสิบเอ็ด สตางค์ราคาท้องถิ่น เจ็ดสิบสามบาทเจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเก้าบาทแปดสิบสตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา ห้าสิบ สตางค์ราคาท้องถิ่น ห้าสิบหกบาทแปดสิบ สตางค์ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยางสด ยี่สิบเก้าบาทเก้าสิบห้า สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา สามสิบ สตางค์ราคาท้องถิ่น ยี่สิบหกบาทเก้าสิบห้า สตางค์ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยางพักชั่วโมง สามสิบสองบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา สามสิบสี่ สตางค์ราคาท้องถิ่น ยี่สิบเก้าบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยางค้างคืน สามสิบแปดบาทเก้าสิบสาม สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา สามสิบแปด สตางค์ราคาท้องถิ่น สามสิบห้าบาทเก้าสิบสาม สตางค์และยาง ดี อาร์ ซี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้ สี่สิบเอ็ดบาทหกสิบหก สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา สามสิบ สตางค์ราคาท้องถิ่น สามสิบเจ็ดบาทหกสิบหก สตางค์นะครับสำหรับราคาตรงนี้จะเป็นของราคาตลาดกลางนะครับส่วนราคาของท้องถิ่นนั้นในแต่ละพื้นที่ในแต่ละแห่งราคาจะซื้อขายไม่เท่ากันนะครับผมก็คือตามอยู่ที่เปอร์เซ็นต์ยางของท่านและก็คุณภาพยางของท่านนั่นเองครับปรับบวกหรือลดเพิ่มขึ้นอย่างไรก็ไม่น่าจะเกินสามบาทนั่นเองครับและสุดท้ายนี้ผมก็จะพาไปชมการซื้อขายยางพาราของตลาดโลกก็คือตลาดต่างประเทศนั่นเองครับว่าวันนี้ราคาจะดีหรือไม่อย่างไรนั่นเองครับ